สวัสดีพี่น้องกลับมาพบพ้อกับช่องครัวแม่หงอีกคือเก่าเนาะจ้า แต่คลิปนี้แม่หงก็มีเมนูที่กินแล้วบ่อ้วนมาฝากเนาะจ้าเนาะนั่นก็คือเมนูลาบเนื้ออกไก่เนาะจ้าเนาะเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายสำหรับคนที่มือใหม่สำหรับการเฮ็ดกับข้าวการเข้าครัวเนาะก็สามารถเฮ็ดเมนูนี้ได้เลยจ้าเฮ็ดบ่ยากแล้วก็เฮ็ดง่ายตามแม่หงไปเข้าครัวเฮ็ดกันเลยจ้าแม่หงก็จะใช้เนื้ออกไก่หนึ่งชิ้นเนาะแม่หงก็จะเฮ็ดพอดีกินเนาะจะบ่เฮ็ดหลายเนาะแม่หงก็ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเนื้ออกไก่ที่บ่ติดหนังเนาะแล้วเราก็มาหั่นแม่หงก็จะหั่นเป็นชิ้นยาวๆแล้วก็จะซอยๆบางๆเนาะหรือจะสับก็ได้ก็ตามความถนัดความมักความชอบเนาะแต่ว่าแม่หงจะใช้วิธีซอยเอาบางๆเอาเนาะเป็นชิ้นบางๆเอาแม่หงก็จะซอยจนกว่าจะแล้วเนาะพอเราซอยแล้วแล้วเราก็นำหม้อมาตั้งไฟหยอดน้ำลงไปจักประมาณทัพพีหนึ่งเนาะเพื่อบ่ให้หม้อมันไหม้เนาะพอน้ำเริ่มเดือดเราก็นำเนื้อไก่ลงไปรวนไปคั่วให้สุกเนาะสังเกตเนื้อไก่ถ้าเป็นสีขาวๆแบบนี้ก็แสดงว่ามันสุกแล้วเนาะแล้วเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เนื้ออกไก่ของเราที่เราคั่วนี่ให้อุ่นๆให้เย็นจักหน่อยเนาะระหว่างนั้นเราก็นำหัวหอมแดงต้นหอมผักชีใบมะกรูดมาซอยกันเลยเนาะจ้ะเนาะแม่หงก็จะซอยต้นหอมผักชีหอมหัวแดงใบมะกรูดทุกอย่างให้แล้วก่อนนะจ๊ะเนาะเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นบักนาวไว้เลยเนาะแม่หงก็จะใส่บักนาวประมาณหนึ่งลูกเนาะพอดีเนื้ออกไก่เราก็เริ่มอุ่นๆเนาะแม่หงก็จะเติมน้ำปลาลงประมาณหนึ่งทัพพีก่อนแล้วเราก็บีบบักนาวลงใส่เลยแม่หงก็จะใส่บักนาวประมาณสามซีกเนาะจะใส่สามซีกก่อนตามด้วยผงนัวหากใครบ่กินก็บ่ต้องใส่เนาะใส่นิดหน่อยก็พอเนาะจ้ะแล้วก็พริกป่นประมาณหนึ่งช้อนเนาะจ้ะตามด้วยข้าวคั่วหอมๆอีกหนึ่งช้อนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะจ้าหลังจากที่เราคนจนเข้ากันดีแล้วเราก็ชิมเบิ่งรสชาติเนาะชิมเบิ่งรสชาติแล้วขาดเหลือหยังเราก็ปรุงเติมได้เลยจ้าแม่หงก็จะเติมน้ำปลาอีกจักหน่อย หลังจากที่เราชิมเบิ่งรสชาติจนถูกใจแล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีหัวหอมที่เราซอยเตรียมไว้ลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คนจักหน่อยให้เข้ากัน แค่นี้เราก็จะได้ลาบเนื้ออกไก่แซ่บๆกันแล้วจ้า จะกินกับข้าวสวยข้าวกล้องข้าวเหนียวก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แม่หงก็มีแตงกวากินกับเนาะ แล้วก็จะมีผักกาดหินที่แม่หงปลูกไว้ในสวนเนาะ แม่หงก็ได้ไปเก็บมาสดๆกินกับลาบเนื้ออกไก่ของเราเนาะจ้ะเนาะ เมนูนี้กินแล้วบ่อ้วนเนาะจ้า เป็นเมนูทางเลือกสำหรับคนที่กำลังดูแลควบคุมน้ำหนักเนาะจ้า แม่ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายเนาะจ้าเนาะ แล้วก็หาซื้อง่ายพร้อมเนื้ออกไก่เนาะ สุดท้ายนี้แม่หงก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเนาะจ้า แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า